รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลของผู้ขอรับการประเมิน นางสาวพรสวรรค์ทวีสวัสดิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเวียงกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง รับเงินเดือนในอันดับคศสาม อัตราเงินเดือน สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง โดยใช้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ SWOT Analysis และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับคณะครูในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความเหมาะสม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ บริบท จุดเน้น ความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สื่อ แหล่งเรียนรู้ และเครื่องมือวัดผลประเมินผลให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ร่วมกับคณะครูในการศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบสอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดระบบการบริหารข้อมูลสารสนเทศและจัดทำแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนมีความตระหนักมีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยมีนวัตกรรมการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านเวียงกลางซึ่งเป็นนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่มพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา คุณภาพครู และคุณภาพผู้เรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนมีการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษามาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่น และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community ผู้บริหารสถานศึกษามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการบริหารสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารจัดการบุคลากรเพื่อสร้างคนดีสู่การพัฒนาทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านเวียงกลาง หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเวียงกลางตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญความสะดวกสบาย ทำให้ยังมีสิ่งแวดล้อมที่สงบและมีการใช้ชีวิตที่ไม่รวดเร็วมากนัก ครูและบุคลากรในโรงเรียนที่ชอบความสงบจะอยู่ที่โรงเรียนนี้อย่างมีความสุข ตราบจนกระทั่งเกษียณอายุราชการ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความห่างของช่วงวัยของบุคลากรที่ย้ายเข้ามาใหม่ จำเป็นต้องร่วมมือกันเพื่อจัดการเรียนการสอนให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการอย่างมีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จ ความแตกต่างของช่วงวัย การดำเนินชีวิตในสังคม ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นและแง่มุมความเชื่อ ย่อมก่อให้เกิดความเห็นที่แตกต่าง และหลากหลาย แต่หากความคิดเห็นที่สุดโต่งและการไม่ยอมรับแง่มุมที่แตกต่าง ก่อให้เกิดปัญหาระหว่างวัยหรือ Generation Gap มีชนวนเหตุหลักมาจากการขาดการสื่อสารจนเกิดความไม่เข้าใจ นับเป็นสิ่งที่ท้าทายของผู้บริหารสถานศึกษา ในการจะพยายามทำให้สถานศึกษานั้นขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน บุคลากรในองค์กรมองเห็นยอมรับ และร่วมกันพัฒนาองค์กรไปด้วยกัน มุ่งเป้าหมายเดียวกันคือ สร้างคนดีให้กับประเทศชาติ สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล โมเดลการบริหารจัดการบุคลากรเพื่อสร้างคนดีสู่การพัฒนาทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านเวียงกลาง หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างอุดมการณ์ในการพัฒนาครู ศึกษาทฤษฎีเกี่ยวกับการบริหารบุคลากร หลังจากนั้นสังเคราะห์เป็นอุดมการณ์เบื้องต้นเพื่อนำไปชี้แจงต่อบุคลากร หนึ่งจุดสอง สร้างความตระหนักรู้สู่การปฏิบัติ ผู้บริหารได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการตระหนักรู้ในหน้าที่ เริ่มที่ตนเองเพื่อเป็นแบบอย่างแก่บุคลากรในโรงเรียน หนึ่งจุดสาม สนับสนุนการพัฒนาบุคลากร ดำเนินการเพื่อพัฒนาบุคลากร ผู้บริหารร่วมรับฟังถึงปัญหาของผู้เรียน เพื่อวางแผนและให้แนวทางในการสนับสนุนบุคลากร แก้ไขปัญหา โดยให้อิสระแก่บุคลากรในเรื่องของงบประมาณจัดทำโครงการเป็นไปตามกลยุทธ์ของโรงเรียน ดำเนินการวางแผน พี แอล ซี ทุกวันอังคาร พุธ พฤหัสบดี โดยมีผู้บริหารร่วมรับฟังถึงปัญหาของผู้เรียน เพื่อวางแผนและให้แนวทางในการสนับสนุนบุคลากรแก้ไขปัญหา หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริมการนิเทศติดตามพัฒนาบุคลากร มีการนิเทศติดตามผลโดยมี หก ขั้นตอนคือ หนึ่ง กำหนดสภาพปัญหาและความต้องการ สอง เตรียมการนิเทศ สาม วางแผนการนิเทศ สี่ ปฏิบัติตามแผน ห้า ประเมินผลการนิเทศ หก ปรับปรุงแก้ไข หนึ่งจุดห้า สร้างพลังการสานต่อ ผู้บริหารเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากร ในการกำหนดผู้รับผิดชอบหลัก กำหนดวิธีและเกณฑ์การประเมิน การประเมินเพื่อนร่วมงาน สร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรในการทำงาน และมีการใช้ข้อมูลย้อนกลับเพื่อปรับปรุงพัฒนาบุคลากร ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น สาม ผลลัพธ์การพัฒนา สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ โรงเรียนบ้านเวียงกลางได้ขับเคลื่อนรูปแบบการบริหารจัดการบุคลากรรูปแบบโมเดล ห้า ส สร้างสุขในสถานศึกษา ในการบริหารจัดการบุคลากรเพื่อสร้างคนดีสู่การพัฒนาทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านเวียงกลาง สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูหันหน้าเข้าหากัน พูดคุยกัน ร่วมกันทำงาน ได้นำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี มาร่วมกันแก้ปัญหาผู้เรียน เพื่อสร้างคนดีสู่การพัฒนาทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามจุดสอง เชิงคุณภาพ สถานศึกษาบริหารจัดการบุคลากรเพื่อสร้างคนดีสู่การพัฒนาทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารได้ใช้ในการทำการวิเคราะห์วิจัยและแก้ปัญหาการบริหารบุคลากรในโรงเรียน อันจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง และมีความสุขในสังคมได้สืบไป ผลงานและรางวัลรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ผลงานและรางวัลของสถานศึกษา หนึ่ง รับกิตติบัตรเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ สอง เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น สี่ ปีติดต่อกัน สาม เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเงิน สี่ เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้า เป็นสถานศึกษาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ผลงานและรางวัลของผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง นางสาวพรสวรรค์ทวีสวัสดิ์ได้รับเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษาประจำจังหวัดเชียงราย สอง นางสาวพรสวรรค์ทวีสวัสดิ์ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับเขตพื้นที่ สาม นางสาวพรสวรรค์ทวีสวัสดิ์ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดภาคเหนือ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคเหนือ ผลงานและรางวัลของครู หนึ่ง นางสาวเกวลีสิริแสนได้รับรางวัลผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Best Practice for Active Learning ด้านครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ระดับดีมาก สอง นางสาวเกวลีสิริแสนได้รับเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษาประจำจังหวัดเชียงราย ผลงานและรางวัลของนักเรียน เด็กหญิงแก้วพสิทธิ์อัสดายุทธได้รับรางวัลระดับเหรียญทองการประกวดคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การแข่งขันทักษะภาษาไทยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงสุมิตาแลเฉอได้รับรางวัลระดับเหรียญทองประเภทนิทานหน้าเดียวระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันทักษะภาษาไทยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงเมตตาอินคำได้ผ่านการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีผลการทดสอบวิชาภาษาไทยระดับดีมาก ผู้เรียนได้ผ่านการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีผลการทดสอบวิชาภาษาไทยระดับดี ได้แก่เด็กชายกาวิละแลงิ เด็กหญิงยิ่งลักษณ์จะกวย เด็กชายอีลีไทซิง ผู้เรียนได้ผ่านการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ขั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีผลการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ระดับดี ได้แก่เด็กชายอีลีไทซิง เด็กชายชวิตแซ่จี เด็กหญิงยิ่งลักษณ์จะกวย ได้ผ่านการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีผลการทดสอบวิชาภาษาอังกฤษระดับดี เด็กชายอีลีไทซิง ได้ผ่านการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีผลการทดสอบวิชาวิทยาศาสตร์ระดับดี